สำนักงานอัยการจังหวัดเพชรบุรีนะครับไปถึงอธิบดีนะครับ สำนักงานอัยการจังหวัดเพชรบุรีนะครับถึงเรื่อง การให้ชะลอคดีความและการ ยุติการเพิ่มข้อหาที่ได้มีการแจ้งกับชาวบ้าน เพื่อให้คณะทำงานได้ทำงานแก้ไขปัญหาตาม MOU ให้เสร็จสิ้นก่อนนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงนี้เนี่ยคดีของพี่น้องบางกลอยจะต้องมีการชะลอและยุติการเพิ่มข้อกล่าวหาครับขอเสียงตบมือให้กับพวกเราด้วยครับ ฉบับที่2เป็นการแจ้ง คำสั่งจากรัฐมนตรีไปถึงผู้กำกับนะครับสภ.แก่งกระจานนะครับ ให้ ชะลอและยุติการเพิ่มข้อกล่าวหาในฐานะเป็นพนักงานสอบสวน ให้ชะลอเอาไว้ก่อนครับผมขอเสียงตบมือให้กับพวกเราครับ ฉบับที่3เป็นหนังสือที่ยื่นไปอย่างประธานอนุกรรมาธิการที่ตั้งขึ้นตาม MOU ที่ทำหน้าที่แก้ไขปัญหาเรื่องคดีความที่เป็นข้อพิพาทกันนะครับก็ส่งไปให้ประธานและให้ประธานดำเนินการแก้ไขปัญหาโดยด่วนครับเพราะฉะนั้นต่อจากนี้เนี่ยก็คือว่า คดีที่ดำเนินการเพิ่มข้อกล่าวหากับพี่น้อง เมื่อวานนี้ และคดีที่กำลังจะพิจารณาอยู่ที่จะส่งไปให้อัยการภายในวันที่ 27 นี้จะมีการชะลอและยุติการเพิ่มข้อกล่าวหา นะครับซึ่งท่านรัฐมนตรีจะดำเนินการและตอนนี้ก็มีการโทรประสานงานและพูดคุยกันนะครับเพราะฉะนั้นครับ 27 นี้จะต้องไม่มีการดำเนินคดีใดๆกับพี่น้องบางกลอยทั้ง 28 รายครับนี่คือสัญญาลูกผู้ชายจากท่านรัฐมนตรีธรรมนัส พรหมเผ่าครับ แล้วก็วันนี้เราได้หนังสือไปแล้วออกสารชัดเจนแล้วก็วันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากครับแล้วก็ น้องแบงค์ พูดอะไรกับพี่น้องที่กำลังชมอยู่นะครับขอกราบขอบพระคุณพี่นะครับที่เป็นตัวแทนช่วยประสานงานครับ ขอบคุณทุกคนขอบคุณพวกเราทุกคนด้วยนะครับขอบคุณพี่ๆเจ้าหน้าที่ตำรวจที่อำนวยความสะดวกขอบคุณพี่ๆเจ้าหน้าที่ทำเนียบที่คอยประสานงานและเดินเรื่องให้ขอบคุณพี่น้องประชาชนพี่น้องเสื้อแดงพี่น้องราษฎรพี่น้องทุกๆคนคนหนุ่มสาวทุกคนพี่น้องเฟมินิสต์ปลดแอกพี่น้องราษฎรหรือพี่น้องเครือข่ายทุกเครือข่ายที่มาช่วยกันในวันนี้นะครับที่มาช่วยกันเป็นปากเป็นเสียงให้กับพี่น้องบางกลอยนะครับเราทุกคนร่วมมือกันจึงมีวันนี้นะครับเดี๋ยวน้องแบงค์ในฐานะที่เป็นตัวแทนจากพี่น้องบางกลอยหนึ่งในผู้ที่โดนคดี 28 คน จะมาพูด อะไรกับพี่น้องเราหน่อยนะครับ
ก็ก่อนอื่นนะครับก็ขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนแล้วก็พี่น้องทุกกลุ่มที่มาร่วมกับเราในวันนี้นะครับ ซึ่งถ้าไม่ได้พี่น้องที่มาร่วมกับเรา ซึ่งโดยลำพังพี่น้องเราพี่น้องบางกลอยเรานะครับ อาจจะมาไม่ถึงจุดนี้นะครับ ซึ่งก็ต้องขอบคุณล่วงหน้านะครับ ก็ ในส่วนของคำสั่งด่วนที่สุดนะครับ ก็เราหวังเพียงว่าคำสั่งดังกล่าวนี้ จะมีผลต่อ พนักงานอัยการเพชรบุรีนะครับ แล้วก็พนักงานสอบสวนสภ.แก่งกระจานนะครับ ซึ่งเราหวังไว้อย่างมากครับ แล้วก็ สิ่งหนึ่งก็คือ เราไม่รู้จะพูดอะไรดีก็เรายืนยันได้ว่าเรามีเพียงอยากจะบอกแค่ว่า แผ่นดินบนโลกใบนี้นะครับ ซึ่งสร้างขึ้นมาให้สิ่งมีชีวิตอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราคิดว่าสิ่งมีชีวิตบนโลกใบนี้ควรจะอยู่ร่วมกันได้ โดยไม่เบียดเบียนกันนะครับ ซึ่งสิ่งมีชีวิตในโลกใบนี้อาจจะมีความเป็นอยู่วิถีชีวิตที่แตกต่างกันไป เพราะฉะนั้นผมคิดว่าอยู่ร่วมกันได้ครับ
ก็เดี๋ยวหลังจากนี้น้องก็ต้องเดินทางกลับไป ที่บางกลอยนะครับก็ ขอเป็นกำลังใจนะครับให้พี่น้องบางกลอยทุกคนนะครับแล้วก็ขอบคุณพี่น้องที่ชมอยู่ทางบ้านแล้วก็พี่น้องที่มาเคลื่อนไหวกันในวันนี้นะครับ พวกเราช่วยกันวันนี้ข้อเรียกร้องจึงสำเร็จนะครับ แล้วก็ ยังไงก็ตามเราก็คงต้องติดตามแล้วเฝ้าติดตามกระบวนการแก้ไขปัญหาของพี่น้องบางกลอยนะครับยังไม่จบนะครับตราบใดที่พี่น้องบางกลอยยังไม่ได้กลับไปที่ใจแผ่นดินยังไม่จบนะครับแล้ววันที่27นี้ถ้ามีลายเซ็นของท่านรัฐมนตรีธรรมนัสขนาดนี้แล้ว 27นี้เนี่ย พนักงานอัยการยังคงดำเนินคดีกับชาวบ้านอยู่โดยที่ไม่ได้ทำตามที่คุยกันในวันนี้ที่เราอยู่กันตรงนี้และมีหนังสือเซ็นตรงนี้แล้วนะครับ ผมคิดว่า เราคงต้องมาที่นี่และคงไม่ใช่แค่ประเด็นบางกลอยครับ พร้อมไหมครับพี่น้องครับ
พร้อม
คงไม่ใช่แค่ประเด็นบางกลอย ถ้าวันที่27พนักงานสอบสวนเล่นลิ้นและไม่ทำตาม ที่รัฐมนตรีเซ็นนะครับ แล้วคงไม่ใช่แค่เรื่องบางกลอยอันนี้ผมเน้นย้ำกับฝ่ายความมั่นคงนะครับ ผมเน้นย้ำจริงๆนะครับเพราะวันนี้มาถึงโค้งสุดท้ายของรัฐบาลแล้ว และนี่จะเป็นผลงานชิ้นสุดท้ายผมคิดว่าโค้งสุดท้ายถ้าเรื่องนี้ทำให้พี่น้องบางกลอยสำเร็จมันจะเป็นผลงาน นะครับแต่ถ้าเรื่องนี้ ไม่ทำตามที่คุยกันเอาไว้โดยเฉพาะพนักงานสอบสวนผมคิดว่ารัฐบาลจะต้องรับผิดชอบ นะครับเพราะฉะนั้น27นี้ติดตามกันอีกทีหนึ่งแต่วันนี้ยังไงก็ตามก็ขอบคุณท่านรัฐมนตรีธรรมนัสครับเราใจนักเลงครับ เมื่อท่านลงมาเองนะครับแล้วเซ็นเองแล้วรับปากเองแล้ววันนี้ไอ้ ไอยุทธการ กล่องดวงใจอะไรของอุทยานเนี่ย ก็ยุติบทบาทไปแล้วเนี่ยก็โอเคครับลูกผู้ชายนะครับวันนี้เราก็จะแยกย้ายกันกลับบ้านแล้วรอติดตามวันที่ 27 ว่าคำสั่งวันนี้จะมีผลอย่างไรจะมีผลเป็นจริงไหมจะศักดิ์สิทธิ์ไหมพนักงานสอบสวนและอัยการจะฟังไหมนะครับ ก็ต้องติดตามกันต่อดูแต่วันนี้เราได้ผลในที่น่าพอใจแล้ว วันนี้ขอให้ทุกคนกลับบ้านโดยสวัสดิภาพครับแล้วพบกันใหม่ครับขอบคุณทุกท่านครับ แล้วเราจะพบกันใหม่ครับ เผด็จการจงพินาศ ประชาธิปไตยจงเจริญ เผด็จการจงพินาศ ประชาราษฎร์จงเจริญ เผด็จการจงพินาศ ประชาราษฎร์จงเจริญ ประชาธิปไตยจงเจริญ ภาคี Save บางกลอย ภาคี Save บางกลอย ภาคี Save บางกลอย ขอบคุณทุกคนครับขอบคุณทุกคนครับขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกคนนักข่าวทุกคนพี่ๆทุกคนนะครับที่มาช่วยกันวันนี้ครับ
ค่ะ
ขอบคุณพี่เจ้าหน้าที่ตำรวจขอบคุณพี่ข้าราชการทุกคนในทำเนียบที่ช่วยกันครับขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนขอบคุณพวกเราทุกคนที่มาร่วมกันชุมนุมครับ ขอให้แยกย้ายกลับบ้านโดยสวัสดิภาพครับ
ค่ะขอบคุณทุกคนที่ติดตามสถานการณ์วันนี้นะคะ
ขอบคุณทุกคนที่ไลฟ์สดครับ
แล้วก็วันนี้นะคะก็จบลงด้วยดีเนาะธรรมนัสนะคะ ได้เซ็นรับหนังสือนะคะอย่างเป็นลายลักษณ์อักษร
ฝนจะตกแล้วนะครับแยกย้ายกันกลับบ้านนะคร
แล้วก็ ชะลอการดำเนินคดีชาวบ้านบางกัลอย
บ
แล้วก็ยุติยุทธการของอุทยานแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ต้องดูกันต่อไปนะคะ ว่าพนักงานแล้วก็เจ้าหน้าที่เนี่ยที่ดูแลเรื่องนี้เนี่ยจะทำตาม ข้อตกลงที่เรามีกันไว้ไหมนะคะ
จะเล่น วราวุธตรงนี้
ขอบคุณที่ทุกคนติดตามภาคี
ไม่ทันแล้วอ่ะ
Save บางกลอยค่ะ อย่าลืมกดไลค์นะคะ อย่าลืมกด follow page เพื่อติดตาม สถานการณ์ในบางกลอยนะคะ ขอบคุณค่ะ